อ่าสมมุติว่าเราได้รับการอนุมัติจาก Facebook เรียบร้อยแล้วนะคะว่าบัญชีโฆษณาของเราถูกต้องแล้วก็สามารถเรียกเก็บเงินทาง Facebook ได้เนี่ยเราก็จะเข้ามาทาง Page Manager นะไอแอปธงสีส้มตรงเนี้ยนะคะ เข้ามาปุ๊บอ่าแป๊บหนึ่งเข้ามาปุ๊บเนี่ย สมมุติว่าเราปิดการขายทาง ไอ จี ได้หรือทางไหนก็แล้วแต่แล้วเราอยากจะให้เขาอ่ะอ่าถ้าสมมุติว่าเขาต้องการจะตัดบัตรเครดิตกับเราอ่ะเราต้องให้เขาทักมาทางเพจก่อนนะคะ สมมุติว่าเขาทักมาทางเพจเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่ะสมมุติว่าคนนี้เป็นคนที่แบบอยากตัดบัตรเครดิตใช่ไหมเราก็จะเรียกเก็บเงินเขาด้วยการคลิกปุ่มนี้หนูเห็นข้างล่างนี้ไหมแถบข้างล่างนี้ที่มันเป็นตัวเนี่ยตัว B แป๊บหนึ่งเนี่ยตัว B เรียกเรียกเก็บเงินตรงนี้ค่ะล่างสุดตรงนี้นะ กดปุ๊บ หลังจากนั้นหนูก็กดตัวจำนวนเงินที่ต้องการเรียกเก็บกับเขาอ่ะอ่ะสมมติ หนึ่งพัน บาทเรียกเก็บเขาไป เราก็จะอาจจะคลิกตรง add note for the buyer ตรงนี้ค่ะอาจจะกรอกรายละเอียดสินค้าหรือว่ากรอกรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยลงไปสักนิดนึงนะเป็นรายละเอียดควรจะกรอกสามารถแนบรูปภาพได้ด้วยเนี่ยตรงขวาตรงนี้เห็นไหมคะก็จะมีปุ่มรูปภาพที่เราสามารถแนบเข้าไปในการเรียกเก็บเงินเนาะสมมติอ่าเรียกเก็บเงินอ่าเดี๋ยวพี่ลองแอดรูปเข้าไปให้ดูเป็นตัวอย่างละกันอ่าพี่แอดเป็น สมมุติเป็นอาภาพนี้ละกัน <laughs> เป็นภาพตัวอย่างนะแล้วก็ดันข้างบนปุ๊บจากนั้นพี่ก็ใส่รายละเอียดว่าค่าอ่าค่าสินค่าสมมติอ่าค่าเสื้อสองตัว ตัวละห้าร้อยสมมุตินะอ่าห้าร้อยจากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม request ถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นประมาณเหมือนแบบเรียกเก็บเงินอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็กดไปเลย request รอสักครู่อ่านี่ก็เรียกเก็บเงินเรียบร้อยละทีนี้เดี๋ยวในฝั่งฝั่งที่เป็นลูกค้านะพี่จะเนี่ยอันนี้คือสมมุติว่านี่เมื่อกี้คือพี่ใช้ Facebook ของตัวพี่เองในการทักเข้าไปที่เพจใช่ไหมแล้วก็ให้เพจเนี่ยเรียกเก็บเงินของพี่อ่าในฝั่งของตัวเราสมมุติว่าณณกรณีที่เราเป็นลูกค้านะเราจะเห็นแบบนี้นี่เราจะเห็นเพจส่งข้อข้อมูลนี้มาให้เราเราก็สามารถกด see detail อ่ะลอง see detail see detail คือการดูรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยข้อมูลต่างๆที่เพจส่งมาให้อ่าซึ่งถ้าสมมติว่าทางเขาอ่ะจะชำระเงินเขาก็จะกด continue to payment ปึ๊บ เห็นไหม พอเขากดตรงนี้คือเขาสามารถเลือกได้หมดเลยว่าเขาจะชำระผ่านธนาคารอะไร มีบัวหลวง K Plus ก็คือกสิกรใช่ไหม มีกรุงศรี มี เอส ซี บี และสุดท้ายก็คือบัตรเครดิต ตรงนี้แหละที่เขากดเลือกแล้วเขาก็จะกรอกข้อมูลบัตรเครดิตอะไรต่างๆ แล้วเขาก็กดข้างล่างอะ Place order ก็จะหักเงินเรียบร้อยเลย พอหลังจากที่มันสมมุตินะว่าตรงเนี้ยเขากรอกเรียบร้อย ตัดบัตรอะไรอย่างเงี้ยผ่านสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะเตือนเข้ามาที่เพจเราทันทีเลย มันจะเตือนเข้ามาที่เพจเราตึ้งข้างล่างอ่ะ มันจะเด้งอ่าเดี๋ยวพี่หาตัวอย่างสักอันนึง เดี๋ยวแป๊บนะ พี่เคยเพจนี้เป็นเคยทำเป็นตัวอย่าง อ่ะ เนี่ยหนูเห็นไหม เห็นตัว เห็น เห็นตัวคำว่าทิติมา paid for order number หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหกหกนี่ไหม ตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยใต้ ใต้ออเดอร์ตรงเนี้ย เนี่ยมันจะเด้งมาตึ้งเตือน เตือนเรามาเลยว่ารายการเนี้ยได้ชำระสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอสมมุติ อ่ะ ตรงนี้เด้งเตือนปุ๊บ สถานะตรง order status เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นชำระเรียบร้อยแล้วให้เราทันที หนูเห็นคำว่า receive payment ตรงนี้ไหม receive payment ตรง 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 order ตรงเนี้ย อ่ะ แป๊บนึงนะ เนี่ย คือสถานะคือ receive payment คือชำระเรียบร้อยแล้ว แต่ อ่ะ เดี๋ยวดูรายการล่าสุดเมื่อกี้ ราย รายการล่าสุดเมื่อกี้ที่พี่เพิ่งส่งไปที่ Facebook ส่วนตัวของพี่อะแล้วมันยังไม่ได้ชำระเงิน มันจะขึ้นว่า not yet paid เห็นปะ อันนี้คือยังไม่ได้ชำระ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้เลยว่าเขาชำระแล้วหรือยังไม่ได้ชำระนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันปลอดภัยแล้วมันก็ชัวร์มาก คือเขาไม่จำเป็นต้อง คือเขาไม่จำเป็นต้องมาแจ้งเลยว่าเขาชำระแล้วนะ เราไม่ต้องเช็คเลย ถ้าเขาจ่ายแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะแนบ มันจะแนบอันเนี้ย ภาพเนี้ยมาให้ส่งเข้ามาอัตโนมัติเลย อันนี้คือเขาไม่ได้เป็นคนแนบมานะ อันนี้คือมันแนบอัตโนมัติเลย เนาะ เดี๋ยวยังไงก็ดูคร่าวๆตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ทำคลิปแบบเต็มๆให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ